อ่า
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 ศูนย์แปดแปดโทรมาเบอร์ใครไม่รู้เบอร์เบอร์ต้า
เออเออ
อ่า อ่า
ในระหว่างที่มึงมาเที่ยวแม่มึงอะกำลัง burn ปาล์ม แล้วมึงมองมองแต่แม่มึงติดใจอะแม่มึงเดินตามอ่าโย
ทำไมอ่ะ อ่า ในระหว่างที่มึงด่าแม่กูอ่ะ
อ่า
แม่กูเล่นไพ่
อ่า
มีกันนี่ <laughs> ว่าไงทุกคน
ครับตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมอยู่ที่พัทยานะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ เรียกง่ายๆว่า ก่อร้านโอ้ยแม่งเคยไฟไหม้มาแน่เลย
อันนี้อยู่โอ้ยเคยไปไหมเหรอ เอ้ย
เอาละคืนนี้
โอเคครับพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับผมที่นี้ฝากกดไลค์
Okay.
subscribe ตอนนี้มากันห้าคนนะมีไอเจมีผมมีไอมิ้นมีไอตีมีนี่นะครับวันนี้ผมนอนกับไอเจตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นห้องถามว่าคือผมไม่ได้แบบห้องแบบเขาเลยติดทะเลไงมันก็เลยแบบ
แม่
โอเคก็โอเคเลยเนาะ
อืม
ก็ปกตินะครับผมนี่
หลังบ้านมีก่อสร้างวิวดี
หลังบ้านเนี่ย นี่ครับวิว นี่มีร้านซ่อมรถ ดีไม่ได้ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปจะไป
หาดตะแหวง
ไปหาดกันนะครับไปหาข้าวกินแล้วก็อุ้ยสวยป่ะ
อืม
สวยเนี่ยมันเป็นทรายใช่ไหมแล้วก็มาประดับ
ใช่
เออนี่สวยนี่สวย
ขโมยมา
ไปซื้อได้นี่รองเท้านี่ใส่สบายนี่
อืม
กูจะบอกว่าใส่สบายนะคู่ละห้าร้อยใส่สบายนี่มีสีขาวแต่ว่า
อืม
ใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรกลัวเลอะแบบไม่ค่อยแบบรักษาความสะอาดก็สีดำเนาะคือรองเท้าบางคู่ที่มันจะเป็นแบบตรงนี้มันจะเป็นผ้ามันจะโดนน้ำแล้วมันเหม็นแต่เนี้ยมันไม่เหม็นนะมันไม่อับนะซักง่ายแค่แบบขัดขัดก่อนแล้ว
ใช่
แต่ที่เห็นมันดำๆนี่มันขัดออกนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันขัดไม่ออก
อ๋อมันคือขี้โคลนนี่เหรอ
เออมันมันมันขัดออกนะนี่มันมันมันไม่ได้ติดเลยนี่มา
Okay.
เปิด ไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
ถอดเสื้อใน
ไอ้ตีอ่ะ
อาบน้ำ
โอ้อันนี้ห้องสาวๆห้องสาวๆนะ
โอ้
แล้วไม่เดินไป มึงก็ไม่เดินเข้าไปเนาะเฮ้ยมึงปิดดิ
ขอโทษ
อ่า แล้วแต่งตัวอะไรก็แต่งตัวอะไรอย่างนั้น อ่าแต่มันเป็นไอ้นี่มึงจะถอดให้ได้เลยเนาะ
ถอดไป แล้วค่ะ ยา เขาก็ทำ
จะเป็นให้ได้เลยเนาะวัยรุ่นนมยานเนี่ย จะเป็นให้ได้จริงๆอ่ะเอาดูมันจะไม่หยุดเลยอ่ะ
ก็อยากไปดูดิก็เขาก็เปลี่ยนอยู่ของเขาไปดูทำไมเรา
ไม่ได้มาพูดเปลี่ยนของเขาไม่ได้ในระหว่างที่กล้องมันอยู่หรือใครๆอยู่นะมันก็ยังไม่หยุดนะ ในระหว่างที่กูพูดเนี่ย
พี่นี่พอ ได้นี่ก็ได้
อ้อมพับดีนะ
ปวดหลังแน่ตื่นมา
ห้องห้องไอ้เกมเคยไฟไหม้ด้วย
ค่ะ อุ้ย แต่หลับเลย
ไม่เจ็บหรอเอ้ยเดี๋ยววันนี้มาทำตามใจมิ้นหนึ่งวันอยากกินอะไรก็จะได้กิน
กินบอกอ้าว
อ่ะแล้วแต่มึงนะ
กินกิน
มึงเลือกเองนะ
พูดแล้วว่ากิน
เออคนตีน ก็ไม่ได้เจ็บนี่
ก็พี่เป็นนี้นี่
อ๋อไอ้มิ้นแต่งแต่งตัวแบบนี้เหมือนมาหาผัว
เอาฝรั่ง
มาหาผัวแต่ก็ไปได้ผัวเขาโดนเมียเขาตบตบแล้วก็ตบ
อุ้ยดูปาก
ตบหน้าสั่นเออแต่อันนี้ตอนนี้กีสั่น ละลิกละลีเห็นฝรั่งเดินมาก็ชอบใจเออกูถามหน่อยมึงจะชอบทำไมเนี่ยเมื่อมึงมีผัวแล้ว มึงมีผัว ต่อให้มึงมีผัวมีลูกมึงก็ยังไม่พอ
ไม่มี
เออเออเออชวนไอ้มิ้นไปหาผัวอย่าดีรอ หาผัวแถวแถวหาด หาได้ไม่ได้ไม่รู้หาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขออย่างเดียวขอให้คนคนนั้นแตกใส่ปาก
พี่ปาล์ม
ฟังเพลงแล้วบ้าเนี่ยค่ะจริงนะ
อ่าอ่าอ่า มึงไม่ต้องมาบอกว่าพี่ปาล์มไอ้เหี้ย พ่อตายแม่มึงไง
พี่นีเป็นคนเปิดด้วยเมื่อกี้
เออ
พ่อมึงตายแม่มึง
อินี่ถ้ามาเป็นใส่แว่นไอ้ เออกูมองยังไงมึงก็เป็นเด็กแว้นเพราะ ขามึงลายแบบขามึงลายมากเออแม่มึงยังเบิร์นปาล์มไอ้แม่มึงติดใจแม่มึงเลยเดินตามไง
อุ้ยน่ารักจัง
มึงบอกว่าน่ารักก็เป็นได้แค่มดงานแต่พวกมึง ไอ้มิ้นไอ้มิ้นทำมาเป็นใส่เสื้อกล้ามเออ
อุ้ยไม่ใช่เสื้อกล้ามนะพูดยัง
ใส่เดียว
อ๋อไม่ได้ใส่เดียว
ไม่รู้
ไอ้ ทำมาเป็นใส่เสื้อสายเดี่ยวโห
จะหาเรื่องอะไรตรงกองนี้นะ
กูเห็นมึงจ่ายนมจนเหี่ยว
อุ้ยพี่ปาล์มเป็นคนน่ารักจริงๆนะ
ไอ้ ไอ้นี่ใส่จะมาเป็นใส่กางเกงขาสั้นโอ้โหทรงมึงเหมือนขาตั้งรถ
พี่นี่เอวเล็กจัง
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปหากินข้าวกันวันนี้เราจะกินเกี่ยวกับอะไรมาทะเลมันต้องกินของอะไรทะเลทะเลเว้ยถูกปะล่ะ
พิซซ่า
กินพิซซ่า
เอาเหอะ
มึงคิดว่ามึงอยู่ไหนเนี่ย อ้าวโยโย่อ้าอ้าไอตีตอนนี้มันออกมาแล้วมันมากับพร้อมลายสักพ่อมึงตายมึงนอนบนตักกู อ่ะมึงมันบับบับกับกูปะล่ะ
มาดิ
โยโยโยแล้วกูส่งเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะอะไรก็แล้วแต่กูส่ง
อืมโย
ติ๊กต็อก ให้มึงไปดูมึงไปดูยัง
อย่าง
มึงไปดูนะมึงจะโดนจับกันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
จะครอบครองโดยที่รู้โอ้โห ประวัติติดคุกห้าปี
ไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้ามันถอด
ติดติดคุกห้าปีหรือหรือทั้งจำทั้งปั้ม
ทั้งปรับทั้งปั้ม
ปั๊มเลย
อ๋อจับแล้วก็ไปปั้มต่อในคุก โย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  ตีอ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
กูเห็นทรงมึงแล้วเหี้ยมาก
อืม
กูบอกว่ามึงอย่าเหี้ยใช้ความเลียลาด
อืม
อ๋อเป็นไงเท่ไหมชอบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่าแล้วกูถามว่าแม่มึงอะมีหรือเปล่าแม่มึงทิ้งไปตอนเด็กๆไอ้มึงไปมีผู้บ่าว แล้วถามว่ามีอยู่ไหนน่าจะอยู่แถวใต้ พ่อมึงตายแม่มึงตาย เอาแค่นั้นละ ไอ้นี่มันน่าด่ากูมา
อยากอะไรไปดวลกับมัน
ไม่เป็น
ไหนเอามึงลองดิอ่ะ เอาเร็วๆนี้
ให้ติดแล้ว
เออ
แล้วตอนนี้กูอยู่ที่เกาะล้านอ่า
โอเคทุกคนเอ้ย อ่า
แล้วหัวกูล้าน
อะไรอ่ะ
เอาไปเวนั่นเฉยเลย
เป็นอะไรวะ
เวเบอร์
น่ะไม่เล่นทางนั้นแล้วเราไง
ทางอะไรวะ
ทางด่วน ไอ้บ้ามึงไปติดคุกมานี่หว่าคุกอะไรวะ
ว่า คุกกี้อ่ะ โอ้ยคิดยังไงเนาะโอ้โหใหญ่ถ้าใหญ่
อืม
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
มาอยู่มันจะโบ๊ะบ้าเลย
มันทำอะไรอยู่
ไม่รู้ดูแลแม่มันอยู่ตอนนี้ครับโอเคทุกคนคลิปนี้จริงๆไอ้มันต้องมาด้วยนะคลิปเนี้ยนะเพราะว่าเราคุยไปก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแม่เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าไอ้ไอ้ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเราไปเที่ยวนะครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตาม
จะบอกว่าวิวโคตรสวยเปิดข้างหลังหรือยัง
เห็นแล้วกูเจอรถไถ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนะครับผมเป็นตลาดที่เกาะล้านชื่อตลาดอะไรเนี่ยเราตั้งนี่เนี่ยมีข้างๆวัด
ไทยทศมิตร
ไทยทศมิตร
เฟมิลี่
อะไร โหครับเราเจอของดีที่ไอ้ตีต้องการนะ
หืม
ไอ้ตีต้องการแต่
เขาเรียกว่าน้ำกระท่อมขี้หมู
แต่แต่ว่ามันน่าจะออร์แกนิกนะนี่เขาคงไม่ผสมหรอก
ไม่ผสมหรอก
น่าจะออร์แกนิก
บางคนอาจจะชอบแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบ
ว่าน้ำกระทุ่ม
ไม่กระทุ่มก็กระท่อมขี้หมูอ่ะ
เออ นี่ครับผมเป็นน้ำใครแบบว่ามา
น้ำดำอย่างเงี้ย ได้กองก็บอกไม่รู้
มามาพัทยาแล้วอยากจะแบบว่าลองก็มาลองได้นะครับผมมีน้ำกระท่อมแล้วคนนี้กี่บาทเนี่ยถ้า
ห้าร้อย
ถ้ามีคนอยากจะมาแบบว่า
ห้าร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมง
กูแพงอ่ะ ร้อยห้าสิบได้ไหม
ได้คนกันเอง
อืมไหนดูฟันหน่อย
ไม่เอา
แล้วฟันเหลืองนะครับคนนี้
ใกล้ไปไม่เอาไม่เหลืองมัน
ถ้าถ้าถ้าวันไหนมาแบบฟันขาวก็สองร้อยวันไหนฟันเหลืองเดี๋ยวลดให้
ไม่เหลือง
นะครับได้มาแล้วอุ้ย กล้วยน้ำกระทุ่มดี
<laughs> ไม่ใช่ เขาบอกว่า มียาแก้ไอแล้วหนึ่ง
ใช่เหรอ เดี๋ยวเราลองลองลองชิมดิว่าถูกปากไหม
อืม อร่อย
อะไรอะไรอ่ะ อะไรเลยอ่ะ
เอ้ยได้กลิ่นนี้ด้วยเนสเล่
เออชามะนาวชามะนาว
เฮ้ย เย้ทำโคตรเป็น
อุ้ยมันรู้เลยเหรอ
อืม
อืม
ลองกินดูแหละ
มีบ๊วยด้วย
เย้บวย
อืม
<laughs> เป็นไง
อืมผมอ่ะ
เอาไล่ๆกันมา
แล้วมันจะลงกันทั้งหมดเลยเหรอ
ทำไมฟันเหลืองวันนี้เอาสาระเดี๋ยวมัน
ไม่เหลืองพี่ปา
นี่ นี่เล่นแล้ว โอ้โห เอากินกินกินเอาแบบเอาห่างๆปากได้ไหม
เสียทรงเลยอะ
หรือใส่แก้ว เอาลองกิน นะ
ไม่เย็นอ่ะ
เออ
มันน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งใส่
ลองดูเอามาเป็นสมุนไพรไม่เป็นไรหรอก
สมุนไพรไว้ใจผม
ลองชิมลองชิมว่ามันเป็นไง อ่ะ
จ้า
ติดใจ
มีก๊อกสองนี่
อะไรนะ
เหมือนกระเจี๊ยบเลย
มึงเอามาจากไหนกระเจี๊ยบกูไม่เห็นกระเจี๊ยบ
มันเหมือนกระเจี๊ยบเลยนะเว้ย
เอ้ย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  เอา
อะไร
แอคเลยเด็กเลยเก่งน้ำหนักเลย
ไม่มันต้องมันต้อง ต้องให้อย่างเชิงให้เขากลัว ให้สามไอ้
เข้าไปแล้วเอาพูดเลย
รู้สึกว่ากูโดนไอ้นั่นวะ
ไอ้ใหญ่อะ
ไอ้ใหญ่มันตัวมันใหญ่เว้ยไม่น่าไหวกับมันแต่ไม่รู้ว่า ฉันเที่ยวกันดีกว่าไม่มีเรื่องหรอกเราจะไม่มีเรื่องโอเคครับไปไปไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ไม่คุณจะไปไหนเอางี้ดีกว่า
ไปเออนั่นแหละสักหาดหนึ่งไปครับไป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 
เมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อไหร่ป้า
จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว
จุ๊บ เอาดิมีเหรอ
ไม่ใช่มัน
ติดตั้งนานแล้วอะ
เฮ้ยอย่าเซลหนูอย่าเซลหนูอย่าเซลหนูอย่า
อย่าแซวหนู
อย่าเซลหนูอย่าเซลผมอย่าเซลผมอย่าเซลหนู เฮ้ยมึงไปดิคนตาย กินเข้าไปมิ้น กินเข้าไปกินเข้าไป ถ้าไม่อยากโดนกูก้านคอแล้วก็ นี่ครับ ดูวิวทิวทัศน์ ไอ้ยี่นี่คืออะไร นี่นี่นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรหอยโคกอ่ะ
หอยโคก
เออหอยโคก แต่แป้งเยอะไปหน่อย น่าจะแป้งแคร์ด้วยเนี่ย
โคโดโมะ
อืม อร่อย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  เนี่ย
ไก่หุง
มีกุ้งมีปลาหมึกมีอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวไปนู้น เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเรามันร่มๆเลยนะ นี่สวยเลยไอ้พี่พี่เสื้อดำเขามองอยู่นะอย่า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 ไปมองเขานะเขามองมาอยู่
พุ่งมาเร็วเกิน
ต้องวิ่งอ้อมไปมันจะมีนะมึง ช่างแม่งเถอะกูไม่พูดละ น่าเบื่อ
มิ้นขอดูฟันหน่อย
อืมไก่ มีแต่เศษไก่อย่าทำ อืม เศษไก่ติดเต็มเลยมึงจะให้กูยิงให้ได้ใช่ไหมอืม
เอ้ยไหนลองดู ไหนลองดูขอดูหน่อย
มันติดเต็มไปหมดเลยป้าแมว
ไม่คนดูอยากอ้วกเขาแห้งเอาอ้วกให้มันจบๆไป
ไอ้ของติดอยากฟันเหมือนกัน
อืมไม่เอา สกปรกปั๊มอย่างปัญญาอ่อน
อืม
โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นแล้วมันขึ้นอย่างนี้ตลอดเลยวะหรือปกติมันลด
ขึ้นอย่างนี้แล้ว
แล้วแต่ อ๋อโอเคบรรยากาศดีนะแบบเหมาะกับการพักผ่อนแต่ว่า ต้นปีนะขยะขยะมีดูดิ ขยะเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านวันนี้เราจะไปไหนกัน ฮะ หุ้ยคันน่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเขาเรียกอะไรตกหมึกเหรอตกจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
หรือจะไปผับ
ไปบาร์ก็ได้
เออหานั่งกินชิวๆนะ
โอเค
โอเคครับทุกคน ฝากกดไลค์ subscribe ครับเดี๋ยว คลิปคลิปหน้าๆเดี๋ยวเอาไอ้มาด้วย ไปครับโอเคครับตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเช้านะครับอุ้ยนี่หน้าใส โอเคเจอกันตอนเช้าครับวันนี้ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนสักคืนนึงนอนเอ่อต่างจังหวัดสักคืนนึงก็ถือว่าน่าจะกลับไปทำงานก็น่าจะโอเคนะผมว่านะก็น่าจะดีนะครับผมก็โอเคไว้เจอกันใหม่ในวันนี้แหละแต่ว่าตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศตอนเช้าของเกาะล้านเป็นยังไงผมว่าก็น่าจะสดใสแหละโอเคเจอกันครับฝากกดไลค์
Okay.
subscribe กดติดตามครับก็เสื้อผ้าอะไรก็ใครอยากได้เสื้อผ้ากางเกงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถไปซื้อได้ที่ ไอ จี นนทวัฒน์ clothing นะครับผมราคาหลักร้อยแต่ว่าเท่สัสๆนะครับผมไป let's go นะโมนะโม love you love you อยากเป็นอะไร
มึงไม่โอ้ยนี่
ทำไม
จะได้เสกให้พี่มารักกับหนูไง
ยาอ่อนนะ
มันเป็นเพลงปะ
กูรักมึงมากอะ
เออกูก็ไม่ได้รักมึงขนาดนั้นอ่ะ
แล้วมึงไปกินข้าวข้างกูทำไม
ไม่ใช่มันไม่มีที่นั่งมันร้อนกูจะไม่นั่งเลยอ่ะไม่อยากนั่งเลยอ่ะ
อร่อยไหม ควายแดกเต็มปากร้องไม่อร่อย
หิวข้าว
กินมากมากร้องไม่อร่อย ยัดเอายัดเอา เราเนี่ย นี่นี่อะไร
ไข่แดงไม่สุก
เออเพราะมันเสาร์แล้ววันเนี้ย
เอา นี่แล้วพี่มาให้หนูทำไม
<laughs> ไม่กิน
เอาอันนี้มันสุก
มันจะลกจาน
อันนี้มันสุกแล้ว
กูไม่กินไข่แดง
แล้วตอนนี้มันกินไข่ดาวได้ยังไง
วันนั้นอร่อย
วันนี้ก็อร่อย
วันนี้ไม่ได้ทอดเองเลยไม่แซ่บ
อ๋อวันนั้นหนูทอดเลยกินหมด
เลอะเทอะอะไรวะ
เรื่องของแม่มึงบอกกูไม่พูดหรอก
แล้วด่าแม่กูเพื่อ
มีแม่กับเขาด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ ปวดขี้เหรอมิ้น
ไม่พูดอะไรตอนนี้เนี่ย
ปวดขี้จริงนะเนี่ย
ไปที่ตีบอกทำไมหรอ ระวังตุ๊กแก
เออกูฝันว่ามึงจับด้วยนะตุ๊กแก จริงๆเออ
พูดจริงไหมเนี่ย
แล้วแม่งจักตัวอะไรเต็มไปหมดนะแต่ฝันอะฝันร้ายอะฝันร้ายกลายเป็นดีวันนี้จะเป็นวันดี
เพราะว่าตื่นมาเจอหนูนั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวกูสาดแม่งใส่หน้าเลย
อืมเขินนั่นแหละ
พูดแต่เรื่องร้ายๆกูฟัง
เรื่องร้ายๆเหรอ อย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นเหรอ มิ้นมิ้นฟัง
อะไรกูไม่ได้ยินเลย
โอเคจริง
โอ้ยกินก็ไม่หมด